ครับวันนี้พบกับจตุพลนะครับผม วันนี้ก็มาสวัสดีนะครับวันสงกรานต์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจทุกคนนะครับผมวันนี้วันที่13นะครับผมเมษายนนะครับพุทธศักราช2559นะครับผมเป็นวันสงกรานต์วันแรกนะครับผมซึ่งในอดีตนั้นนะครับวันสงกรานต์นะครับถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะครับแต่ว่าได้มีการนะครับเปลี่ยนแปลงมาอย่างยาวนานนะครับจากวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่เป็นวันที่1เมษาเป็นวันปีใหม่ครับผมและก็ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับผมก็ได้เปลี่ยนนะครับจากวันที่1เมษายนนะครับเป็นวันที่1มกรานะครับวันขึ้นปีใหม่นะครับนี่คือประวัติศาสตร์นะครับผมวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรานะครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขออวยพรนะครับให้ทุกคนนะครับผมมีสุขภาพจิตสุขภาพกายและสุขภาพสติปัญญาที่ดีนะครับผมถ้าเราขาด3ส่วนนี้อย่างอื่นเราก็ไปไม่รอดครับผมเราต้องมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีร่างกายที่แข็งแรงและมีจิตใจที่สมบูรณ์ ร่าเริงแจ่มใสครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามผมนะครับซึ่งตอนนี้มียอด กดติดตามนะครับผม116คนมีคนดูนะครับผม 29,341 วิวนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อนาคตข้างหน้านะครับผมคนติดตามนั้นจะถึง200คนในเร็ววันนะครับผมก็ต้องขอบคุณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามขอบคุณครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผมปีใหม่นะครับของไทยในอดีตนะครับบ๊ายบาย